พอพอสีมันออกแดงๆว่าเอาใจพริกแดงเหรอ สีออกแดงๆนวลๆอยู่บ้าน หยุดเชื้อ เพื่อชาตินะครับช่วงนี้โควิดระบาด ห้ามออกไปไหน แล้ววันนี้ Armmee จะพามาตำน้ำพริกกะปิ ส่วนผสมของน้ำพริกกะปิก็มี กระเทียม กระเทียมแค่แล้วนะ พริกแด่ กูเตรียมใจพริกแด่บ้านพริกแด่สวนมันจะเม็ดน้อยแต่มันหน้าแรงมันบ่ค่อยมีละ พริกแด่ บะเขือกรอบ ตีมันแก่ เราแกะ แกะเอาเปลือกมันออก เอากระเม็ดอย่างเดียว นี่นะครับ พอดีถ้าว่าเขาตำกินนี่เขาไม่ใจใจนักจี อ่านี่เพียงมีเขาตำแจกตำใจ แล้วก็มี มะนาวหน้ามะนาวบีบแล้ว หน้ามะนาวบีบแล้วส่วนผสมมัน แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลทรายขาว กะปิ กะปินี่อย่างดีหน่อยนะครับมันจะกะปิถูกๆนะเอากะปิแบบแปลงๆไปเลยมันจะได้ล้ำๆแล้วก็น้ำปลา แล้วก็ย่าง บะแข้ง บะแข้งนี่เขาจะตำลอยหน้าน้ำพริก ให้มันหอมมันน่ากิน เดี๋ยวเราจะมา เริ่มลงมือทำเลย ง่ายเลย กระเทียม เทียม ใส่กระเทียมลงไป กับพริก แล้วก็ตำ นะ ตำให้มันแหลวเข้ากัน เอาที่เขาใจพริกสีแดงเนี่ยฮะ ตอนตำเสร็จแล้วผสมพริกอย่างเสร็จแล้วมันจะสีมันจะสวยนะสีมันจะสีแดงอองตองนวล น่ากิน แต่เขาถ้าใจพริกกับสีเขียว มันจะเป็นสี ค่ำๆนะจ้ำๆแต่ใส่พริกสีแดงลงไปนี่มันจะเนี่ยให้สี แดงนวล งามน่ากินออกชมพูชมพูนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันฮะ ตอนนี้ก็แหลวแล้วครับแหลวแล้วเข้าแล้วเราก็มาใส่มะเขือ ทีละแกน ถ้าใส่น้ำหนักแล้วมันจะต่ำมาแหลว ต่ำทีละแกนนี่มันแหลวทีละแกน แล้วแกนก็ใส่แหม นี่ได้ต่ำได้เป็นถ้วยใหญ่ๆเนี่ย สีจะออกแดงๆเพราะว่าเขาใส่พริกแดง ตอนนี้บะเขือก็หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราใส่วัตถุดิบต่อไปคือ กะปิ กะปิ กะปิเขาใจอยากดีหน่อย นี่ยังหอม บะเขือนักก็ใส่กะปินักบะเขือน้อยก็ใส่กะปิน้อย อันนี้บะเขือนักครับ ใส่นักน้อย ตามมือเข้ากัน ตามมือเข้ากันนะฮะ พอพอสีมันออกแดงๆกว่าเอาใจพริกแดงเหรอ สีออกแดงๆนวลๆ ถ้าตำกินนะ เจ็ดแปดแกนก็พอแล้วมะเขือนะ กะปิสัก สามจ้อนสองจ้อนสองจ้อนน้อยๆบางๆ แต่นี่ผมตำหนัก
ไม่สูตรโบราณ
แล้วเราก็มาใส่ ถ้าเข้ากันแล้ว น้ำตาล น้ำตาลอูไทยหมด สี่ มะนาวน้ำมะนาว แล้วแต่ใครจะชอบส้ม บ่ส้ม น้ำปลา ดีใช่นักเดี๋ยวมันจะเค็ม เดี๋ยวมันเค็มแล้วกะปิ คนคน
กินขนมจีบแล้วลูก
หอม
เทใส่เลยไปเลยกะ
เดี๋ยว ตะเกียบ เดี๋ยวใส่น้ำ น้ำล้างครก ที่มันล้ำที่สุดก็คือ
ล้างครกก่อน
ในครกเนี่ยนี่มันล้ำ
สูตร
ก้นครกเนี่ยมันจะล้ำ ข้างในครกนะครับมันจะล้ำที่สุดอ่ะ แต่ว่าไม่ได้เนี่ยลงนี่กายเนี่ยน้ำพริกขมุ ครับ แล้วก็ตำ บะแข้ง ตำหมอกแตกแตก เราต้องแหลว หมอกมันแตก ตอนนี้บะอึกมันบ่มีนะ กูเตรียมมันมีบะอึก เราใส่บะอึกถึงกำ บะอึกบะเขือนี่มันเป็นขนนะ
มะเขือปูคนไทยคนห้องมะเขือปู
บะเขือปู บะเขือปู เนี่ยของล้ำมันอยู่ที่นี่ เอาเอาน้ำซุปต้มแล้วนะฮะต้มแล้ว นี่มาล่างครก ตอนนี้ มันล้ำสุดในครกไง
มันล้ำที่สุดในโคก
อยู่ก้นครกมันล้ำ ถ้ามันคุ้นมันข้น เราก็เติมน้ำซุปไปน้อย เดี๋ยวเราก็เอากระดาษเช็ดกัน ดูความสวยงามหน่อย
มาเยอะใส่โทรศัพท์นี่ พุดแข่งวุด
นี่ครับ เรียบร้อยนะฮะน้ำพริกกะปิ กินกินได้ถึงหมู่บ้าน รับรอง อร่อย เสร็จแล้วครับน้ำพริกกะปิ หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ อร่อย จริงๆ คลิปหน้า Armmee จะพาไปไหน จะไปย่ายหยัง โปรดติดตามตัวครับ และอย่าลืมอย่ากด ซับสไครบ์ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ นี่ตัวครับ ขอบคุณครับ